สวัสดีค่ะทุกท่านป้ากระป๋องกับน้าเอนะคะ วันนี้น้าเอได้รับเกียรติอย่างสูงนะคะ จากท่านจินางค์กูรโรจนนันท์นะคะ ซึ่งเป็นท่านรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติชื่อยาวนะคะ ชื่อยาวมากนะคะ แต่เรารู้จักกันในนามของสภาพัฒน์ที่ทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ คิดว่าทุกคนต้องรู้จักแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินี้นะคะ และท่านรองจินางกูลก็รับผิดชอบในสายของสังคมถูกไหมคะค่ะท่านรองคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็อีกอ่ะ EP นี้เป็นเรื่องของคนสำเร็จนะคะป้ากระป๋องกับน้าเอวนเวียนวุ่นวายอยู่กับเรื่องของคนสำเร็จนะคะ วันนี้ก็จะมาถามท่านรองมีคำถามสั้นๆ ที่เหมือนกับถามคนสำเร็จหลายๆคนมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็จะถามท่านรองก่อนอื่นก็แหมลืมค่ะ ขอบคุณท่านรองที่ให้เกียรติอย่างยิ่งนะคะ ในการมาออก EP อันนี้นะคะรู้สึกแบบดีใจแล้วมีความสุขมาก
ยินดีค่ะสนุก
แล้วรู้สึกว่ามันจะเป็นประโยชน์มากๆเลย
ค่ะ
อยากถามท่านรองว่า
ค่ะ
วันนี้ท่านรองคิดว่าตัวเองเป็นคนสำเร็จหรือเปล่านะคะ แล้วก็คนสำเร็จของท่านรองหากตอบว่าใช่ อยากทราบ indicator ตัวชี้วัดว่าทำไมท่านรองถึงคิดว่าตัวเองสำเร็จ
อันเนี้ยตอบยากเนาะเพราะความสำเร็จมันคงไม่ได้มี อย่างเดียวในชีวิตน่ะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมมันแล้วแต่ช่วงวัยเราว่าเราอยากได้อะไรแล้วเราก็พยายามทำให้มันไปถึงนะคะ
ถูก ค่ะ
ทีนี้ถ้าถามว่าวันเนี้ยสำเร็จไหม ก็ทำให้กลับไปคิดว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่เราอยากทำ
อืม
เนาะแล้วเราทำหรือยัง
อืม
นะคะ
ค่ะ
จริงๆก็ทำมาเกือบ น่าจะเกือบหมดแล้วล่ะตอนนี้เริ่มคิดไม่ออกแล้วว่ายังเหลืออะไรที่ยังไม่ได้ทำนะคะแต่มันก็ยังน่าจะมีเนาะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่ายัง
อืม
สำเร็จไหม ถ้ายังคิดว่ามันยังมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำมาแปลว่ามันก็ยังไม่สำเร็จมันก็ยังมีบางสิ่งที่ยังอยากจะทำนะคะแล้วพี่คิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าถ้าชีวิตคนนะวันนี้คิดว่าสำเร็จแล้วก็คือแบบมันไม่มีความหมายแล้วอะที่จะอยู่
ยังไม่สำเร็จ นิดหน่อย อ่า อืม อืมอืมอืม
ถูกไหมเพราะถ้าเรายังอยู่ต่อไปเราก็ต้องคิดว่าอยากทำอะไรต่ออยากทำอะไรต่อเพื่อที่ให้มันเป็นพลังเนาะที่เราจะทำอะไรที่มันแตกต่างไม่ได้นั่งอยู่แบบปกติอย่างนี้
อืม
โดยเฉพาะเวลาที่เราจะต้องอยู่ร่วมกับพวก generation หลายๆ generation อย่างเงี้ยมันก็มีอีกหลายเรื่อง
อืม
แล้วก็เรื่องใหม่ๆใช่ไหมคะเหมือนเมื่อกี้ที่อาจารย์เอมาบอกว่าแหละว่าอะไรนะมีบิตคอยไปทำฟาร์มเมื่อก่อนไม่เคยสนใจเลยนะมีความรู้สึกว่าโอ้มัน
อืม ค่ะ มันไกลตัว
เป็นเรื่องเด็กๆ <laughs> เป็นเรื่องเด็กๆนะคะตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกก็น่าเนาะน่าจะเป็นเรื่องใหม่ที่อาจจะทำนอกจากไอ้
อ่าอ๋อ ค่ะ อืม
วนเวียนของงานที่มันต้องใช้เทคโนโลยีตามปกติอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
เนาะคำตอบก็คือว่าถ้าวันนี้นะคะคิดว่าก็ยังมีบางเรื่องที่อยากทำเพราะฉะนั้นไม่กล้าพูดเต็มปากว่า
อืม
สำเร็จแล้ว 100% ไม่กล้าพูดค่ะยังมีบางเรื่องที่ยังอยากจะทำอยู่
ค่ะ โอเคแต่จริงๆน้าเอมาหาท่านรองเนี่ยก็เพราะว่าคนคนหนึ่งนะคะที่จะขึ้นมาถึงรองเลขาธิการเนี่ยเป็นข้าราชการระดับ10เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะในสายตาของน้าเอเนี่ยคนคนหนึ่งที่ขึ้นมาสูงเหนือคนอื่นเนี่ยมันต้องมีเงื่อนไขหรือมีลักษณะบางประการที่ทำให้เขาเหนือกว่าคนอื่นได้หรือขึ้นมาถึงจุดที่สูงขนาดนี้ได้นะคะอยากให้ท่านรองพูดถึงลักษณะนิสัยส่วนตัว
ค่ะ
ซึ่งเกี่ยวพันกับการเดินมาจนถึงวันนี้ของตำแหน่งเนี้ย
ค่ะอย่างแรกเลยคิดบวก
อืม เออ
เราเจอปัญหาอย่างเงี้ยต้องคิดบวกเราเจอปัญหาแน่นอนอยู่แล้วค่ะทุกคนที่ขึ้นมาเป็นผู้บริหาร1เจอปัญหา2เจอความกดดัน3ทำอย่างไรจะเป็นทีมเวิร์คให้ได้อยู่ต้องมีลูกล่อลูกชนอยู่ต้องมีการบริหารจัดการแต่ทั้งหมดทั้งปวงต้องคิดบวกต้องมีพลังให้เยอะๆในการที่จะพา
อืม
ไม่ใช่ตัวเราคนเดียวเนาะทั้งหมดก้าวข้ามไปด้วยกัน
อืม อืม
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยพี่เชื่อเหมือนตัวเองว่าเมื่อไหร่ที่เราก้าวข้ามไปหรือทำงานสักชิ้นสำเร็จน่ะณวันที่ก่อนจะถึงเนี่ยมันตีกันอยู่แล้วแหละด้วยความเห็นหรืออะไรก็แล้วแต่กว่าจะทำปรุงให้มันเป็นเรื่องเดียวกันแต่ณวันก้าวข้ามไปได้แล้วเราจะกลับมานั่งหัวเราะด้วยกันแล้วก็ นั่นคือความสำเร็จที่เราภูมิใจด้วยกันพี่คิดว่าเรื่องเนี้ยแล้วก็ผ่านมาหลายครั้งเนาะเรื่องอย่างนี้แล้วก็คิดว่าวิธีเนี้ยพี่ใช้กับตัวเองได้คิดบวกตลอดพยายามตะล่อมทุกคนให้ไปด้วยกันให้ก้าวข้ามไปด้วยกัน อย่ากลัวเรื่องคิดต่างแต่พยายามให้คนที่คิดต่างมาอยู่ในหม้อแกงเดียวกันให้ได้
อืมและอร่อยให้ได้
และมันอร่อยให้ได้แล้วท้ายที่สุดว่ามันอร่อยจริงๆกลับมาชิมกันมันก็อร่อยทุกคนอันนั้นพี่คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ก้าวขึ้นมาได้
อืม อืม
ความเก่งความฉลาดอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะแต่พอขึ้นมาได้ตรงนี้ความเก่งความฉลาดจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดแต่คนปรุงรสคนที่จะให้กำลังใจทีมคนที่จะพยายามทำให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันได้พี่ว่านั้นเป็นคุณสมบัติที่สำคัญค่ะที่จะไปได้
อืม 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 อืมตอบข้อเดียวแบบฟันธงเลยนะคะคือคิดบวกนะคะ
ค่ะ คิดบวกค่ะ
จำสิ่งที่น้าเอเคยวิเคราะห์
มุ่งมั่นมุ่งมั่นพยายาม
มุ่งมั่น อืม
นี่คือเรื่องสำคัญ
อืมคิดบวกมุ่งมั่นพยายามนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วหากจำคลิปต่างๆที่น้าเอทำมาตลอดนะคะคนสำเร็จเนี่ยมีลักษณะร่วมหลายประการซึ่งท่านรองนี้ก็เข้าข่ายหมดเลยนะคะก่อนหน้าที่จะเข้าคลิปกันเนี่ยน้าเอก็มานั่งรอท่านรองอยู่สักครู่นะคะก็เห็นท่านสั่งงานแล้วก็คุยกับลูกน้องนะคะจริงๆแล้วหากจำได้เนี่ยพลังงานนะคะเป็นตัวที่คือน้าเอพูดเสมอนะพลังงานคือพลังเงินนะจริงๆนะคือการขึ้นมาอยู่ตรงสูงเนี่ยแน่นอนก็มันก็ต้องมีพลังงานเนาะและไอ้พลังเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบตามทีหลังอะนะคะแต่คือคนที่ขึ้นมาสูงเนี่ยยังไงต้องมีพลังงานนะคะการทำงานของท่านรองและการพูดคุยเนี่ยทำให้เขาให้น้าเอรู้เลยว่าท่านมีพลังงานล้นมากอะซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญของคนสำเร็จข้อหนึ่งเลยนะคะส่วนข้อ2เนี่ยก็คืออย่างที่ท่านรองพูดคือความคิดบวกนะและข้อ3คือท่านรองอาจจะไม่รู้ตัวแต่จริงๆแล้ว ท่านเป็นคนค่อนข้างมีความสุขนะคะ ขณะที่คุยหรือขณะที่ดูการพูดคุยของท่านรองกับลูกน้องเนี่ย ก็จะเห็นว่าจะหัวเราะหรือว่ามีมุกตลกตลอดเวลา ซึ่งอันนี้คือ character ปกติที่เราเจอในกลุ่มคนสำเร็จนะคะ น่าแปลกไหมคะ แต่คือลักษณะคล้ายๆกันนะคะ อ่ะ คราวนี้มาถึงคำถามไฮไลท์เลย ซึ่งผู้ปกครองคงอยากรู้ หรือคุณพ่อคุณแม่คงอยากรู้ การที่คนคนหนึ่งจะเติบโตขึ้นมาถึงจุดสูงสุดในชีวิตเนี่ยคงไม่ง่าย และแน่นอนเรามาจากครอบครัวที่แตกต่างนะคะ หลากหลาย คำสอนแรกๆของชีวิตเนี่ยมีผลต่อการตั้งเข็มทิศที่ทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งเดินไปหาจุดที่ตัวเองต้องไปถึงนะคะ อยากทราบเข็มทิศที่พ่อแม่ของท่านรองตั้งให้ คำสอนอะไรที่มีความหมายมีมูลค่ามีคุณค่าที่ทำให้ชีวิตเดินมาจนถึงวันนี้
อันแรกคือเท่าที่จำได้เลยนะ พ่อแม่ไม่โอ
Yes
นะคะ ไม่โอ
อืม
ให้พยายามไปทำทุกอย่าง ให้ไปเจอทุกอย่างนะคะแล้วก็คือณวันนั้นน่ะเรา
อืม
suffer นะว่าอุ๊ยทำไมปล่อยเราเดินทางไปคนเดียวไปหานาที่ลำปางเด็กอะป.5 ป.6อะให้ไปคนเดียวที่ลำปาง
อืม อืม
แล้วเราก็คิดโอ๊ยตายแล้วนะคะหรือทำงานยากๆทำงานหนักๆขนอิฐขนหินอย่างเงี้ย
อืม
ก็พ่อก็ให้ทำนะคะเอามาปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยพ่อก็ให้ทำนะคะแต่ว่าสิ่งนั้นพอเราโตขึ้นน่ะเรามีความรู้สึกว่ามันช่วยเราหนึ่งคือ
อืม อืม
เราเริ่มติดโลกภายนอกอะ เราไม่ได้แบบเห็นอยู่แค่ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเมื่อพ่อเขาเปิดโลกให้เรา
อืม อ๋อ
แล้วเราก็กล้าที่เราจะออกไปเจอในหลายๆเรื่องแล้วยิ่งเราออกไปมากขึ้นเราจะมีความรู้สึกว่าโลกมันไม่ได้เหมือนเด็กขนาดนี้ที่กลัวว่าสังคมมันเลวร้ายใช่ไหมคะเมื่อกี้ก็คุยกับเอก่อนหน้านี้ที่เข้ามาว่าจริงๆเขาถามว่าพี่ชอบอะไรเนาะพี่บอกว่าพี่ชอบเจอคนคนไม่ได้แบบมาจุกจิกอะไรกันแล้วก็แบบอยู่กันมีความสัมพันธ์ยาวนานแต่ไม่พี่อยากจะรู้ว่าจริงๆพื้นฐานของคนเป็นยังไงเพราะจากที่เวลาตอนช่วงเรียนหรือช่วงยังไม่ได้มีภาระมากขนาดนี้เนาะ
อืม อืม ค่ะ
โอกาสที่จะออกไปข้างนอกน่ะพี่พยายามจะหาตลอดเวลา
อืม
เที่ยวคนเดียวพี่ก็ไปเพราะว่ารอเพื่อนไม่ได้นะคะก็จะไป
อืม อืม ค่ะ
และทุกครั้งที่ไปเนี่ยไม่ว่าจะไปที่ไหนเราไม่รู้จักเขาเขาไม่รู้จักเราแต่ว่าทุกครั้งที่เราขอความช่วยเหลือเราได้ทุกครั้ง
อืมอืม
เราได้มากมากกว่าที่เราหวังไว้ด้วย
ที่เราร้องขอ อืม
ใช่ซึ่งอันนั้นทำให้พี่รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆพื้นฐานของคนมันทำให้โลกน่าอยู่อะถ้าคนพื้นฐานจิตใจเป็นอย่างนั้นนะอยากจะช่วยหวังดีกับทุกคน
อืม อืม
ก็เลยมีความรู้สึกว่านี่แหละคืออยากจะไปมันอันนี้ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะแบบต่างประเทศก็เจออะแล้วก็เลยทำให้รู้สึกว่าไอ้นี่แหละคือจริงๆของคนโลกที่อยู่ด้วยกันน่ะ
อืม อืม
นะคะอันนี้คือไปที่ไหนเจอด้วยวิธีการต่างๆกันแต่มันจะทำให้เรารู้สึก จะเรียกว่าอะไรล่ะมีกำลังใจที่จะอยู่ในโลกต่อไปอ่ะแล้วก็เลยไม่เข้าใจเด็กๆว่าทำไมหนูถึงกลัวที่จะไปนู่นนี่นั่นสังคมมันน่ากลัวหนูรู้จักจริงๆหรือเปล่าว่าคนจริงๆคืออะไร
อืม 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 อืม
แต่คนไม่จริงไม่ใช่คนไม่จริงคนไม่ดีมันก็มีแต่หนูก็ต้องรู้จักวิธีอ่ะแต่หนูต้องกล้าก้าวออกไปอยู่กับมันก่อนนะคะอันนี้คือสิ่งพี่เข้าใจว่าเป็นสิ่งที่พ่อแม่เปิดให้เพราะพี่คิดว่าพ่อแม่คงคิดว่า
อืม อืม อืม
ไม่สามารถดูแลเราได้ตลอดหรอกทางที่ดีที่สุดก็คือให้มันรู้จักแก้ปัญหารู้จักเอาตัวรอดให้ได้อันนี้คือแนวพ่อพ่อจะมาแนวนี้ไปเจองานยากลำบากไม่ต้องกลัวพ่อฝึกแล้วว่ายากลำบากหนูทนได้
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะคะอันนี้คือฝั่งพ่อ
อืม
ฝั่งแม่นี่จะเป็นลักษณะ พี่อาจจะต้องบอกว่าพี่ไม่รู้โชคดีหรือโชคไม่ดีเนาะพี่ไม่เคยรู้สึกว่าครอบครัวเราอบอุ่นหรือไม่อบอุ่นแต่พี่รู้สึกว่าเวลาที่พี่มีปัญหาหรืออะไรยังไงพี่ต้องวิ่งกลับบ้านเพราะพี่รู้ว่าแม่พี่ต้องเข้าข้างพี่สุดลิ่มทิ่มประตูให้กำลังใจเรา
อืม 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 อืม
เรื่องแค่นี้นิดเดียวทำไมเหรอคิดเป็นเรื่องใหญ่นู่นนี่นั่นมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีพลังที่เราจะกลับออกไปข้างนอกใหม่เพราะเรารู้ว่าเฮ้ยถ้าเราแพ้กลับมาอีกเดี๋ยวแม่เรา
อืม อืม
support เรา
อืม
นะคะอันนี้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่ถึงปลายทางเขาเรียกอะไรนะไม่ถึงทางจนน่ะเพราะท้ายที่สุดก็คือเรามีบ้านอ่ะมีพ่อแม่มีครอบครัวที่แบบเฮ้ยเขา
อืมอืม อืม
support เราอยู่อันนี้นะคะคือ
อืม
character ของแม่แล้วก็อีกอันนึงที่แม่สอนตลอดเลยก็คือเรื่องออมเก็บออมหนูต้องเก็บออมนะแต่อันนี้คือทำไม่ได้คือถ้าทำได้อย่างที่แม่บอกนะชีวิตดีกว่านี้อีกนะคะก็แบบเผอิญไปใช้กับโลกภายนอกซะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปเรียนรู้แต่พี่ว่านะมันก็เป็นก็ไม่ได้เสียดายนะที่
ค่ะ ค่ะ อืม
เราไม่ได้ออมแต่ว่าเราได้อีกสิ่งหนึ่งมาที่เราเข้าใจโลกมากขึ้นแล้วก็ทำให้เรา
อืม อืม
ต้องบอกว่าเหมือนน้ำไม่เต็มแก้วเนาะเพราะทุกครั้งที่เราออกไปเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรใหม่ๆให้เราได้เรียนรู้ตลอด
อืม อืม
นะคะเพราะอันเนี้ยพี่คิดว่าเป็น character ที่ grooming พี่ให้เป็นคนที่แบบอยากรู้อยากเห็น
อืม
แล้วก็รับทุกอย่างเข้ามาได้พี่ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยอันนี้ถูกหรืออันนี้ผิดนะคะมานั่งฟังกันด้วยสถานการณ์อย่างนั้นแล้วอะไรเหรอที่มันจะประคับประคองความคิดของทุกคนให้มันไปด้วยกันได้
อืม อืม
นะคะแล้วก็เรื่อง อีกอันนึงที่ได้จากแม่แล้วเอามาใช้ก็คือว่าเราต้องเป็นเขาเรียกอะไรล่ะ buffer ให้เด็กอะ
อืม
นะคะมีอะไรก็คือพี่ต้องรับให้หนูอะนะคะเพราะฉะนั้นหนูลุยเลยไม่ต้องกลัวถ้าหนูคิดว่าถูกแล้วเรามาคุยกันแล้วมันใช่ก็ไป
อืมอืม อืม
ค่ะ
ค่ะโอเคตรงที่ท่านรองพูดถึง
อืม
character ของแม่อันเนี้ยน้าเอคิดถึงคลิปอันนึงที่เคยทำเมื่อสักช่วงหนึ่งมาแล้วนะคะเป็นเรื่องของน้องลักกี้นะคะน้องคนนี้ก็เป็นคนที่อายุน้อยแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะเรื่องหนึ่งก็คือเขามีคุณแม่
อืม
celebrate อยู่ที่บ้านเป็นเหมือนเครื่องชาร์จแบตนะวันที่อ่อนล้าที่สุดเนี่ยก็คือกลับบ้านแล้วก็แม่ก็จะชาร์จให้นะคะอันนี้เป็นลักษณะร่วมหนึ่งของคนสำเร็จนะคะซึ่งเจอนะ
ใช่ ใช่ พี่ว่าสำคัญนะอย่างน้อยเราต้องรู้สึกว่าเรามีแหล่งหนึ่งสักแหล่งเป็น safe house ของเราอ่ะ
อืม อืมนะคะ
อืม
ซึ่งคำตอบเนี่ยของท่านรองอย่างของคุณพ่อที่ว่าเปิดโลกให้ลูกเนี่ยนะคะท่านรองก็ได้ไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษเนาะก็คือน่าจะเป็นจุดจากจุดเล็กๆตรงนั้นที่เปิดโลกให้ลูกคนหนึ่งนะคะ ได้เห็นว่าโลกมันกว้างใหญ่แล้วมันมีที่ทางให้ศึกษาและให้เรียนรู้มากมายพอไปเห็นโลกความกระตือรือร้นเกิดขึ้นความอยากจะศึกษาหรือความอยากจะเรียนรู้ก็เกิดกระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้นะคะลักษณะร่วมของคนสำเร็จเนี่ยถ้าหากย้อนกลับไปดูคลิปเรื่อยๆจะเห็นว่ามันคล้ายกันมากมันเป็นทรงเดียวกันเลยนะคะ
อืม
จริงๆ
แต่จริง
นะคะ
ค่ะ
ฉะนั้น วันนี้ท่านเอลองสรุปคร่าวๆนะคะจากท่านรองนะที่จะส่งสารไปหาพ่อแม่นะคะข้อที่1นะคะเปิดโลกให้ลูกนะคะอย่าขวางอย่าบล็อก
อืมสำคัญมาก
ค่ะไปเลยนะคะผิดพลาดล้มเหลวอะไรบ้างเราก็มีหน้าที่คอยปลอบใจใส่ยาทาแผลนะคะแล้วก็ปล่อยให้เขาได้เรียนรู้โลกนะคะข้อที่2นะคะอย่าโอค่ะอย่าให้เขาเป็นฮ่องเต้อย่าให้เป็นแบบฮองเฮานะคะอันนี้คือไม่รอดนะคะเราทุกคนต้องตายจากโลกในไม่ช้านะคะและลูกเราจะอยู่ยังไงถ้าจะต้องประคบประหงมขนาดนั้นนะคะวางวิธีคิดโดยเฉพาะคนที่ฟังอยู่เนี่ยโดยมากมีลูกคนเดียวนะคะเลี้ยงอย่างดีนะคะอย่าทำอย่างนั้นนะคะมันไม่ถูกนะคะข้อที่3ค่ะเป็นแหล่งชาร์จพลังงานอันมีอะไรอะมีคุณค่าให้ลูกเสมอเนาะไม่ว่าเขาจะไปเจออะไรมากลับมาบ้านก็จะเจอคุณแม่ที่คอยสนับสนุนสุดลิ่มทิ่มประตูค่ะคำนี้นะคะคำนี้เลยนะหมายความว่าไม่
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ลูกฉันถูกวันนั้นลูกฉันถูกแต่หลังจากลูกฉันแบบว่า calm down ลงแล้วอะค่อยลูกอย่างนี้นะอย่างนี้นะอืม
นะคะ
ค่ะ
จำเป็นมากเลยมีอะไรอีกไหมคะ
สำหรับอะไรเหรอ
สำหรับ แมสเซจที่จะหาพ่อแม่
message ที่หาพ่อแม่ น่าจะครบนะคะที่สำคัญที่สุดคือให้ลูกเขารู้อะค่ะว่าไม่ว่าเขาจะไปทำอะไรยังไงอย่างน้อยเขามีที่ที่หนึ่งที่เขากลับมาแล้วก็มันเป็น safe zone สำหรับเขาอะนะคะพี่ว่าแค่นั้นนะปลอดภัยที่สุดแล้วในการที่เราจะดูลูกเรา
ค่ะ
นะคะค่ะ
ดีที่สุดแล้วนะคะ
ดีที่สุดละ
ค่ะอันนี้ก็ประโยคสุดท้ายก็อยากจะกลับมาที่ ท่านรองก็ย้ำเนาะว่าเรื่องนี้เป็นหัวใจเลยนะคะวันนี้โลกเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วมากนะคะแล้วก็มันไม่มีสูตรสำเร็จใดๆสำหรับการเลี้ยงดูคนคนหนึ่งให้เติบโตมาแบบโดยที่แบบว่าสูตรสำเร็จสำหรับยังไงอะสำหรับ ทุกคนแบบนี้อะไรเงี้ยแต่มันจะมีแกนกลางคล้ายๆกันก็คือทรงที่เราทุกคนเล่ามาให้ฟังมาโดยตลอดนะคะวันนี้น้าเอได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากบุคคลคนหนึ่งซึ่งน้าเอคิดว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์จริงๆนะคะ3ประโยคหรือ3เรื่องหลักๆที่ส่งออกเนี่ยทำให้ได้นะคะแล้วจะรู้ว่าการลงทุนจริงๆน้าเอย้ำมาตลอดว่าลูกเนี่ยจะอยู่กับเราตั้งแต่ปฐมวัยเนาะจนมาถึงอายุพรีทีนนะคะหลังจากนั้นเขาค่อยๆถอยจากเราโดยลำดับโดยพัฒนาการของมนุษย์ปกตินะคะเรามีเวลาที่จะลงทุนกับลูกเนี่ยประมาณ 11-12 ปีนะคะเป็นช่วงเวลาที่ไม่นานเลยนะคะใส่ให้เต็มที่ลงทุนกับเขาให้เต็มที่แล้วเมื่อวันที่เขาพ้นอกเราจะมั่นใจได้ว่าเราได้สร้างลูกที่เขายืนได้ด้วยตัวเองและมีสำนึกชั่วดีแล้วก็มีวิธีคิดที่ถูกต้องจากการบ่มเพาะของเราตลอดเวลา10กว่าปีที่อยู่ด้วยกันมาแล้วนะคะค่ะวันนี้ก็ คิดว่าท่านรองมีอะไรอีกไหมอะ
เพิ่งนึกออกอะว่าแบบ
ว่าเชิญเชิญ
<laughs> ไม่ทักษะที่พ่อเติมให้นะตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอีกอยู่ต้องขับรถให้เป็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ yes เลย
อยู่ขับรถให้เป็นอยู่ต้อง มีอะไรล่ะป้องกันตัวเองได้อย่างพี่แบบก็ไปเรียนยูโดอะไรประมาณอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเล่นกีฬานะคะพ่อสนับสนุนเรื่องเล่นกีฬา
อืม อืม อืม
ขับรถเล่นกีฬาอะไรอีกวะเรียนภาษาอังกฤษ
เรียนป้องกันตัวเออเรียนภาษาอังกฤษอืม
เรียนภาษาอังกฤษซึ่งพ่อพี่แบบประหลาดมากเลยสมัยนั้นถ้าเป็นลูกคนจีนก็จะส่งไปเรียนภาษาจีนพ่อพี่ไม่ส่งถ้าพี่ให้พี่ไปเรียนภาษาจีนแล้วก็เอยขอโทษเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ไปเข้าโรงเรียนคริสต์
อืม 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 ไปเรียนภาษาอังกฤษ อืม
เออซึ่งแบบคิดดูคนแบบ
จัดว่ามีวิสัยทัศน์นะ
ใช่
นะ
เออแปลกมากเลยซึ่งแบบมันก็เป็นทำให้เราแบบ
เออ
เติบโตขึ้นมาโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งนั้นมันยากเกินไปสำหรับเรา
เออ
นะคะเพราะฉะนั้นคือเหมือนกับเขาเติมทักษะทั้งหมดที่คิดว่ามันจำเป็นในชีวิตให้กับเราโดยที่เราอาจจะชอบมั่งไม่ชอบมั่งไม่รู้แต่ว่าอันนี้คือ
อืม อืม อืมอืม อืม
สิ่งเหล่านี้คือไฟบังคับที่เราต้องทำได้
อืม
นะคะพี่ขับรถเป็นตั้งแต่อยู่ป.6
โอ้
อ่ะ
สุดยอดเลยอะข้อ 4นี่เด็ดมากเลยนะคะทั้งหมดที่พูดคือวิชาชีวิตนะคะ
เออ ค่ะ ใช่
วิชาชีวิตทั้งหมดตั้งแต่ภาษานะคะลูกเราเป็น digital native นะยังไงภาษาอังกฤษสำคัญโคตรสำคัญเลยนะคะ2คือขับรถให้ได้นะคะ3คือมีเรื่องของการป้องกันตนเองเนาะคือดูแลตัวเองได้
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำอะนะคะนั่นแหละ คือวิชาชีวิตนะคะใส่ด้วยเป็นข้อ4นะคะ4ข้อนี้เอาจริงสำคัญมากเลยอะสำคัญทุกข้อเลยนะคะโดยเฉพาะข้อ4ขอบคุณท่านรองที่นึกได้นะคะค่ะ
นึกได้ว่าต้องขอบคุณพ่อ <laughs> โตขึ้นค่อยรู้ตัวตอนเด็กๆเออตอนเด็กๆไม่ค่อยรู้หรอกก็เรียนไปงั้นแหละแต่พอโตรู้สึกโอ้
ว่า อืม เออใช่
ชีวิตเราไม่ลำบากเท่าไหร่นะเพราะมันมีไอ้พวกนี้ตั้งแต่เด็กแล้วอะ
อืม อืมนะคะโอเค
อืม ค่ะ จริงๆแม่ก็ใส่นะเรื่องทำกับข้าวเย็บผ้าไม่ได้อะ
อืมแต่ก็ใส่ให้
ใส่ให้แต่ไม่ได้เอาดีไม่ได้
อ่า ให้มี skill แบบให้ได้ใช้ไม้ใช้มืออืม
ใช่ ใช่ใช่ทำได้ เย็บผ้าสอยผ้าอะไรประมาณอย่างเงี้ยได้แต่ว่าไม่สวยอะ
อืม อืมแต่จริงๆแล้วมันก็อาจจะฝึกสมาธิแต่เราไม่รู้ตัว
อ่า ไม่รู้ว่าอันนี้ไม่รู้เออ
เออมันอาจจะให้เราโฟกัส เพราะ
ไม่รู้แต่แม่หมดความอดทนก่อนแม่ก็ไปทำให้คือพอถ้า
เออ <laughs> ไม่รุ่งไม่รุ่ง
ได้ทักษะแล้วเออไม่รุ่งดูท่าทางแล้วท่าจะไม่รุ่งเลยอย่างนี้
ไปขับรถไปไปขับรถ
<laughs> ถูกต้องขับรถให้แม่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องถูกต้องใช่ค่ะ
อะไรอย่างนั้นค่ะ นะคะวันนี้นะสำคัญมากเลยนะคะแล้วรู้สึกว่าสนุกมากเลยนะคะคงมีโอกาสได้มาคุยกับท่านรองอีก
ค่ะโอเค ยินดีค่ะ
ในเรื่องคราวนี้อาจจะกลับมาอีกครั้งคือว่าด้วยเรื่องของความสำเร็จในเชิงการทำงานปัจจุบันและ
เรื่องอะไรกัน อืม
ที่ไม่ใช่การสอนคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะน้าเอขออนุญาตกลับเข้ามาอีกครั้งในวันหลังนัดมาใหม่นะคะ
ได้ ค่ะ ได้ ค่ะค่ะเอาแฟนเรียกร้อง
ได้เลย <laughs> ได้เลยนะคะ
ถ้าวิวถึงสัก200อะไรอย่างเงี้ยนะกลับมาใหม่ถ้าไม่ใช่อย่ามาคุยกันแสดงว่าไม่ผ่านแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เดี๋ยวซื้อเลย นะคะค่ะค่ะวันนี้ก็ป้ากระป๋องกับน้าเอรวมทั้งท่านรองจินางกูรโรจนนันท์นะคะรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์นะคะคงต้องลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่มาฟังตรงนี้แล้วก็ขออนุญาตขอบคุณท่านรองด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ